สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แอ๋วจะมาพาเพื่อนๆทำแผ่นแป้งตอร์ติญ่านะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เราจะใส่ ผงอัลมอนด์ของเราลงไปในกระบะ อ่างผสมนะคะ แล้วก็เราจะเติมของแห้งทุกอย่างลงไปเลยเนาะ ผงฟูลงไปเลย แซนแทนกัมใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือชมพูนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะ คนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมส่วน ของไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไปเลย เติมน้ำลงไปด้วยนะคะ เล็กน้อยเนาะ จากนั้นเราก็จะผสมทุกอย่าง ให้เข้ากันนะคะ ขออนุญาตนวดด้วยมือนะคะ ถ้าแป้งของเราเหลวไปเราก็สามารถเพิ่มผงอัลมอนด์เข้าไปได้เล็กน้อยนะคะ โอเค ตอนนี้แป้งเราก็นวดได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งเราไปห่อด้วยแผ่นแรปนะคะ ห่อพักทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ เพื่อให้เขาได้เซ็ตตัวนะคะ เราจะพักแป้งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็พักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปเนาะ สูตรนี้จะทำได้ประมาณสองก้อนนะคะ ได้สองแผ่นเนาะ เราก็ จะแบ่งแป้ง ออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ แบ่งครึ่ง แบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำแป้งมารีดนะคะ เราจะใช้กระดาษไขรองแล้วก็ทับด้านบนอีกรอบนึงนะคะ จะได้ไม่ จะได้ไม่ติดเนาะ จากนั้นก็ รีดเป็นแผ่นบางๆ ตามใจชอบเลยนะคะ หนาบางเนาะ จากนั้นเราก็จะ แกะกระดาษไขออกนะคะ นี่ ถ้าเราต้องการให้เขาออกมาเป็นแผ่นกลมๆสวยๆเราก็หาอะไรกลมๆอย่างแบบนี้นะคะ ของแม่เอาใช้ถ้วยเนาะ ครอบลงไปเลย แบบนี้แล้วเราก็เอาส่วนที่ ที่เหลือข้างนอกออกเนาะ ก็จะได้แผ่นกลมๆสวยงามแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งเราไปย่างในกระทะนะคะ ตอนนี้เราจะมาเทสกระทะเรานะคะ ว่าร้อนได้ที่หรือยังเนาะ โดยการเอาน้ำลงมาหยดบนกระทะนะคะ แบบนี้เนาะ ถ้าเกิดน้ำเป็นฟองแบบนี้ก็แสดงว่ากระทะเราร้อนได้ที่แล้วเนาะ เราก็จะเอาแป้งมาลงเลย เราต้องคอยสังเกตดูนะคะว่าแป้งเราสุกหรือยังเนาะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ ย่างต่อไป เวลาในการย่างอาจจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่ความหนาความบางของแป้งด้วยนะคะ ถ้าเกิดแป้งบางก็สุกไวหน่อยเนาะ ถ้าเกิดแป้งหนาก็จะใช้เวลานานขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ อันนี้ได้แล้ว อืม เราจะย่างอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดแป้งหนากว่านี้ก็อาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะคะ ตอนนี้แป้งเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอร์ติญ่าง่ายๆ สไตล์แม่แอ๋วนะคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ